A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PANNAWAT Channel นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ได้เป็น อี พี ภาคต่อนะครับสำหรับการกดเจอกับเราสตรีมเมอร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมกดกระดิ่งนะจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เอ๊ะรู้สึกว่าพี่ดอยเขาจะเข้าป่าอีกแล้ว มาตีไป เราเคลียร์ก่อนนะ สามารถที่จะกดเลนได้ก่อนนะ จะเล่นกินไงอีกแล้วนะครับผมว่าคนนี้เขาเล่นฟอร์เรนค่อนข้างโหดนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินกับเพื่อนแล้วกันนะรู้สึกว่าพี่ดอยจะเข้าลึกไปแล้ว โอ้แต่ว่าเกมนี้ไม่ได้วะไม่ได้วะถอยเลย ผมต้องออกวะทุกคน เป็นทีมเราแบบกะมีทางด้านของ <laughs> อารัมนะกะจะเวทเขาซะหน่อยนะครับ ไม่ดีวะ โดนไปแล้วอีกหนึ่งคน เกมนี้รู้สึกว่า เราเนี่ยค่อนข้างที่จะ โดนต้นเกมหนักนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างโหดนะครับ ต้องรอต้องรอรัมเวลสี่ก่อนเราถึงจะสามารถที่จะ รอเล่นไฟได้แบบรอจังหวะเปิดได้ ตายนี้เพื่อนไอ้บีม ได้ปะ ป่าเรายังไม่สี่นะป่าเราโดนเวทนะครับ น่าโดนเวทนะไม่เวลสี่นะครับ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ตรงนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็รีบไปเอามังกรเล็กนะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะแต่ พยายามวิ่งอยู่นะ โอ้ป่าเขาจบ timing ล่างด้วยนะครับ ไม่ดีแล้วผมว่าดักใส่ได้นะ รีบเปิดรีบถอยครับ อาจจะมาเติมห้านะอาจจะเสี่ยงไปหน่อยนะ เนี่ย ติดงานเวลนำเราอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าป่ามาแท็กเรานะ ตอนนี้ข้างบนค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะเราเนี่ยต้องกดด้านล่างให้ได้เพื่อไปไปเติมช่วยเพื่อนหรือว่าเล่นช่วยเพื่อนนะครับ เราต้องรอเคลียร์หลังนะเพราะว่าเรายังไม่เวลสี่นะครับ ยังต่อกรอะไรกับทางด้านของฟลอเรนติโนไม่ได้นะช่วงขึ้นเนี่ยระวังเขาดักด้วยนะครับ เขาอาจจะดักลำเราอยู่สักพุ่มหนึ่งก็ได้ถ้าเขายังไม่โผล่โอเคตอนนี้เขาโผล่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบขึ้นไปเลยนะครับ ไม่มี flicker ว่ะเฮ้ยตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้ได้เนี่ยผลักมาเพื่อนสอง ulti รูดไปหนึ่งทีเรียบร้อยผมแต่ว่าไม่ได้ kill นะ แต่ถ้าได้ขอริโปได้อันนี้ก็เป็นข้อดีนะที่ให้ป่าเราได้ kill นะครับเราจะได้ พึ่งป่าหน่อยนะครับในการชนเลนทางด้านของฟลอเรนติโนนะในช่วงของ เล่นสามสองหรือว่าสี่หนึ่งนะครับผม แต่ว่าเกมนี้ late ไปค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่นะผมว่า เขามีทางด้านของเดียซี่ด้วยนะครับมีคาเฟนี่โอ้โห ต้องคอยระวังนะครับผม
Family first.
ได้อยู่ครับเรื่อยๆไม่เอาได้เนี่ย เปล่าไม่น่าได้ว่ะผมว่าถ้าเกิดฟอร์เรนเขามี มีแช่เห็นปะมีแช่ครับถ้าฟอร์เรนเขามีแช่เนี่ยผมแนะนำนะอย่าไปไดในป้อมนะค่อนข้างที่เอาเขาลงยาก อาจโดนลำสวนแตกเองก็ได้นะครับ เอ้ยช็อตนี้เราเล่นได้นะเพราะว่าเรามาก่อนนะครับ ไง โอ้เขาไม่เดินมาทางนี้เลยว่ะเฮ้ยจับได้นะโอ้โดนดอยเซอร์ผลักมา โอ้ย เมดแล้วล่วงก่อนเลยนะครับ ไม่ได้ว่ะเมื่อกี้คือเฮ้ยสวยครับ ได้ได้อยู่ดิ โอ้แต่ว่าหนึ่งแรกสองว่ะแล้วเรารีบเคลียร์แล้วถอยเลยครับรู้สึกว่าจังหวะมันจะไม่ดีแล้ว เดี๋ยวมันจะโดนได้ได้นะครับนี่ไงมีแช่เพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ค่อยๆครับเกมนี้รู้สึกว่าเราเนี่ยจะโดนถาโถมข้างบนมากนะครับ ป่าเราแตกแล้วง่ายตอนนี้ก็คือ คาเฟ่ค่อนข้างที่จะได้รวยอยู่นะเกมนี้นะครับ
My ancestors' legacy.
เฮ้ยเขาสลับเลนแล้วว่ะหรือเปล่าหรือเปล่า ผมเล่นไม่ได้ว่ะตรงนี้นะครับเพราะว่าผมเห็นฟอร์เรนอยู่นะเมื่อกี้อยู่ในพุ่มนะ ฟอเรนติโนเขาหลบในพุ่มเอ้ยเขากำลังมาล่างนะครับ พยพยายามเดินแบบว่า หามุมไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดฟอร์เรนอยู่ในพุ่มหรือว่าตรงกำแพงเราเนี่ยเราสามารถที่จะกด ultimate นะครับในการผลักเขาให้เกิด stun นะได้
Family first.
ตรงนี้เราสามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาเหลี่ยมเยอะหรือว่าเล่นลึกนะครับแต่ว่าน่าจะเคลียร์ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ห้านาทีแล้วนะครับเรา เล่นป้อมได้นะ เล่นได้นะ อุ้ยไม่ดีว่ะโอ้เขาต้อง ulti ใส่ผมนะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่สวยครับ ปาดโคตรแรงครับริโป้นะริโป้มีของนะก็อย่างนี้แหละ ถ้าเขา ulti ใส่เราเนี่ยเราสามารถที่จะทำ ซี ซี ได้ไง ใจเย็นๆโหเกมนี้แบบว่าห้านาทีแล้วบวกกันน้อยมากนะทุกคน เอ้ยเอ้ยยังไงยังไงฟิกใส่นะเพื่อน ดักดักคนนึง ได้อยู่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  โอเคครับผมถ้า ulti ไม่โดนเรานะเมื่อกี้ เอ ดี ซี รอดชัวร์นะครับ รอดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ได้อยู่ อุ้ย ulti ยังไงนะจังหวะนี้เราปล่อยริปโป้ชนได้นะเพราะว่าของค่อนข้างนำเยอะนะครับ เดี๋ยวเราตีกลางเลย
Life is different.
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้บีมโดน solo queue ได้ไงเนี่ยโอ้โหไม่นะ เอ้ไม่สู้ไม่ได้ยังไงวะไม่ไรเราได้ป้อมกลางนะครับ จริงริปโป้น่าจะชนะเลยนะครับเพราะว่าของนำค่อนข้างเยอะออกเลยเพื่อนโอ้โหโดนจับว่ะ สวยแรกๆ น่าจะพลาดท่าเสียเหลี่ยมนะเมื่อกี้ แต่ว่า ไปตัดเลือดแล้วก็น่าจะโดนลำสวนด้วยแหละ ไม่ก็อาจจะโดนเปิดก่อนนะเพราะว่าถ้า ของยังไม่ค่อยนำเยอะเนี่ยถ้าเปิดก่อนเนี่ยฟอเรนอาจจะได้เปรียบนะครับ ได้ shutdown หรือเปล่าได้ kill ด้วยนี่คือผมยืนเลนลำบากแล้ว เดี๋ยวเราสลับเลนมาเล่นด้านบนนะครับตอนนี้ก็ รอนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจังหวะที่ป่าจะมาโถมด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ตรงนี้ให้พยายามเล่น ประมาณว่า ค่อยๆเล่นดีกว่านะครับ เพราะถ้าเราเสียบนไปเนี่ยมันจะหยาบนะ เฮ้ยจับได้ไหมเพื่อนสวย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  สวยครับ โอ้เขาไม่ได้วะผมมาปุ๊บเนี่ยก็คือไฟหมดแล้ว เขาบวกกันเสร็จแล้ว บวกกันเสร็จแล้วไม่พอไม่มี flicker ใน การแบบว่าเปิดไฟด้วยนะครับเอาได้เนี่ย นี่ไงผลักไปหนึ่งที ได้อยู่ครับใจเย็น ตอนนี้เกมเราค่อนข้างที่จะนำแล้วนะครับเราคุม map ได้อยู่นะ เขาแตกไปทางด้านสองคนนะเอ้ยยังไงไม่นะ วาเลนกินงายได้ลำ โอ้ไม่ดีว่ะปล่อยมาเลยเพื่อน
A fight beats an argument.
ผมว่าช็อตนี้เราน่าจะแบบว่าเสียของนะเสียของหรือเปล่าไม่รู้น่าจะเอาหรือเปล่าถ้าเป็นฝ่ายฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาสามารถที่เปิดของได้นะเพราะว่าเราแตกแตกสี่นะครับเฮ้ยแตกคนเดียวเหลือสี่ และทีมเราก็คือ
Family first.
timing ฟาร์ม blue ด้วยนะครับเนี่ยเขา ulti เช็คแล้วนะครับเฮ้ย ได้วะไม่ได้อยู่ดีครับจริงๆ ไม่ไปอยู่โห Dark Slayer ขึ้นแล้วอย่างนี้ ไม่นะ เรียบร้อยครับผมร่วมไปแล้วเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่เข้าแล้ว ไอ้อู้ไม่ได้ว่ะ เฮือ โอ้ยผมกาจะแลกไงเมื่อกี้ไม่แลกไม่แลกก็ออกอ่ะเมื่อกี้คือกาจะแลกแล้วออกนะ ไม่ได้ จริงเรา น่าไปทำเว็บล่าง ได้ได้อยู่ ใจเย็นมากนะเกมนี้ ไม่อยากแพ้นะแพ้ไม่เป็นไร
Sometimes a fight
เตอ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 
an argument.
ไปเลยเพื่อนเอ้ย ulti เช็คแล้ว เราเคลียร์มังกรได้นะเพื่อนเอ้ยฟอร์เรนลำ ลำแล้วเอ้ยจับแล้ว ยังไง รอตัวหลังอยู่ เฮ้ยฟอร์เรนอุ้ยโอ้พลาดไปหนึ่งทีครับ แบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนแต่เราเคลียร์มังกรได้แล้วนะโอเคแล้ว สวยครับเอ้ยเอ้ยได้แน่ริโป้ไหวอยู่ไหวอยู่ สวยครับได้อยู่ครับได้อยู่ มังกรได้นะ จะรอเขาขึ้นบ้านไปหนึ่งจังหวะ เฮ้ยฟอเรนกิดเอาเยอะจัด โปมาจังหวะนี้ยังไง เอ้ยวิได้เนี่ย โอ้โหโดน stun เมด เมื่อกี้ผม ulti โดนอยู่นะมันขึ้น ulti อยู่เมื่อกี้ก็คือโดน stun นะครับแล้วก็ชาร์จอีกหนึ่งดอกเรียบร้อยครับโอ้โห เฮ้ย mark ไปแล้วนะเพื่อน
Family.
ผมมี flick เปิดนะโอ้โหแต่ว่าเล่น fight นี้ไม่ได้ครับคือป้อมแตกแล้วนะแตกอย่างรวดเร็วนะครับ คือถ้าเราเปิด fight ไปเนี่ยเขาเราไม่มีป้อมกันแล้วนะ กะจะ flick ใส่แล้วเมื่อกี้ จะเปิดดาซี่ดาซี่ก็มี skill หนึ่งออกหนีออกอีก โอ้ย ผมต้องเล็งทางด้านของคาเฟ่อะ
But right now,
เฮ้ยระวังจับนะเพื่อนมาแล้ว
my family.
เฮ้ยสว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 ยเข้าดิ เออรวมไปดึงครับตี ไอวไอวโอ้ยฟอเรนโอ้โห ยังไงโอ้ โหฟอเรนล้ำเข้าหลังว่ะ ไม่ได้อะเอาอยู่ได้อยู่เพื่อนเดี๋ยวตายนะถอยมาถอยมาถอยมาก่อน โอ้เมื่อกี้กะเมื่อกี้สวยแล้วนะแต่แบบ ด้วยที่ตัว เอกเกมเราค่อนข้างที่จะ damage ไม่ค่อยรุนแรงนะครับมีแค่ริปโป้นะที่ damage แรงหน่อยนิดเดียวเกิดแล้วนะครับ
Life is difficult.
เป็นจังหวะที่เราเสียไปหนึ่งคน ผมว่าไม่ดีว่ะ เดินแบบว่าเดินขู่ๆเขาเฉยๆนะผมไม่ได้เอา อืมโอ้ยผมก็เสี่ยวโดน mark นะไม่น่าไปนะครับ
I must
จะไปเลยดีกว่าเพื่อนถอยมา เรียบร้อยฮะเก็บทางด้านของดาร์คเพสซิ่งไปแล้วโหเกมนี้คือ ผมเข้าล้วงไม่ได้เลยว่ะนะครับ แต่ไม่มีจังหวะล้วงเลยล้วง carry นะมีแค่จังหวะที่ตอนเขาขึ้นบ้านนะครับ คือถ้าเกิดผมเข้าไปอีกก็คือโดน ulti อิลูเมียโดนอัน โดน skill สองอิลูเมียผลักออกอีกโอ้โห มันต้องจังหวะดีๆครับเกมนี้เอาจริงๆได้ได้ดักใส่ดิเพื่อน มาไหม อุ้ย โอ้ยเช็คหมดอย่างนี้มังกรเขาเคลียร์แล้วเพื่อนไปไป โอ้โหไม่น่าทันครับ ต้องปล่อยนะ
I must carry on.
เออโอลิเมียนี่
My ancestors left.
มันป่วนจริงๆนะ ผมว่าจังหวะนี้คือวัดกันที่ fight แล้วแหละ <laughs> คือการการวัดวัดกันที่ fight แล้วนะครับ ใครที่ fight แบบว่าจังหวะเดียว แตกหมดนี่คือชนะแล้วนะครับ
Careful thing, but right now I need
น่าจะถมจากล่างว่ะทุกคนเอาไงดี
my family.
เอาไงดีเพื่อน คือผมรู้เว้ยก็คือ เอ ดี ซี เขาไม่แบบว่ากด skill หนึ่งแบบ เหลือแล้วแบบกดแล้วรอ cooldown แน่เลยเขาต้องมี stack อีก stack หนึ่งนะครับเชื่อผม ถ้าเกิดผมเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็คือเขากดหนึ่งออกได้อีกนะครับ ก็คือเราอาจจะเข้าในจังหวะที่สองนะครับหรือว่ารอ carry นะครับ แต่ว่ามุม ยืนเขาดีมาก ไม่เป็นไร รอโอกาสและรอจังหวะครับ เดี๋ยวจะจบได้ปะเนี่ย เขาก็ยังไม่เสี่ยงนะครับเรา เราเสียสามทางแล้วเอ้ยสองทางดิ ระวังแค่โดน mark นะครับ ได้อยู่ได้อยู่เรื่อยๆครับเรื่อยๆ จริงๆเราอาจดักแบบว่าหาเล่นได้นะตรงพุ่มนะแต่ก็มีอิลูเมียนะคอยเช็คพุ่มอยู่ดีนะครับ วายอ่ะ หรือตุ๋ยบ้านดีวะเพื่อน ไม่อยาก พิมพ์วะ
I must carry on
ว่าน่าจะไฟไหวอยู่
my ancestors' legacy.
ถ้าจังหวะดีๆ เว้ยไวโอเราออกฟอสเขตด้วยนะครับน่าจะยิงนานอยู่นะ ถ้าออก damage เนี่ยต้องต้องเล่น damage แรงไปเลยนะครับ
But right now, I need it to feed my family.
ยังไงดีวะ ดักดักเรื่อยๆ <laughs> ดักในพุ่มคนเดียวแบบนี้ผมก็โดนแบบว่ากลัวโดน mark นะครับ โดนจับได้นี่คือจบนะเห็นปะ ถ้าแบบว่าหลุดสักคนนี้สักคนหนึ่งเนี่ยเขาขึ้นบ้านได้เลยนะครับ
Life is difficult.
ulti แล้วเอ้ยเอ้ยแรกๆถอยมาถอยมาถอยมา เสียวโดน mark ด้วย ประเด็นอะ เสียสามเลนว่ะทุกคนมีมังกรนะ มีมังกรว่ะ ไงเพื่อน สามเลนแล้ว เดินนวดมังกรสามตัว เอ้ย ulti แล้ว ulti แล้วสวยสวยสวย รอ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  ไงดี เราก็กันเหนียวนะ
Sometimes life is
แม้ว่าจะไม่ค่อยมีตัวเคลียร์ wave ดีๆสักเท่าไหร่นะครับ โอ้ คือแบบตัวหน้าเขาค้ำดีเว้ย ไตเตอร์แบบ เข้าไปทะลุทะลวงไม่ได้เลยอะ เอ๊ะอืม ผมไม่อยากแบบว่าพุ่งใส่แทงว่ะมันไม่ดีนะ เพราะมีทางด้านของ ulti นะครับบวกล็อกชิลไปอีก ยังไงก็ burst ไม่ตายว่ะผมดูทรงแล้วเสีย skill ไปหมดอีก
Right now, I need it to feed my family.
แถมมีก่อเกิดอีกปะเนี่ย ว่ายากนะต้องรอจังหวะเอา ยังไงโอ้ยมาร์คโดน โอ้ เดี๋ยวอะ เป็นบ้านได้ไหมเนี่ย รอครับรอ เอ้ยกิดไงกิดไง ผลักกำแพงครับผม แล้วก็จุกอันตีหลบ เอ้ยผมมีก่อเกิดนะเว้ย นัดหนึ่งสวย โอเค เก็บดึงครับผม อุ๊ยโอ้โหข้างหลังเรา ตามลึกจัด <laughs> หนึ่งแรกหนึ่งครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะโถมต่อหรือเปล่า ว่าเขาน่าจะโถมต่อนะ ต้องออกดาบแดงล้วนเลยว่ะ เขาจะปิดบ้านแล้ว <laughs> เอาไม่มีแทงด้วยนะครับทุกคนโอ้โหโดนมาร์คสองจังหวะนี้อุ๊ย ไม่โอ้โหโดนผลัก ไม่นะ เออเซอร์อย่าขำนั้น มาดิ เออ เรียบร้อยครับผม <laughs> แตก ไม่ เอือ <laughs> เรียบร้อยครับผมเราไม่สามารถที่จะต้านทาน ช่วง late game ของทางด้านของฝั่งตรงข้ามได้นะครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับแพ้นะเกมนี้โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย